สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า วันนี้มากินข้าว กินข้าวกับยายษรเด้อ ยายษรบ่ได้เฮ็ดคลิปมากินข้าวมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายษรกินหยัง <laughs> วันนี้จะมากินกุ้ง นั่นนี่ แกงบักแฟงเนาะ แล้วก็นี่ผัดหมี่ นี่ แต่ตัวนี้เป็นนางเอกดอกเด้อ มา มาพี่น้องจ๋า มาเด้อ วันนี้ยายษรสิมากินกุ้ง ก็บ่มีผักดอกจ้า มันไปหาบ่ได้พี่น้อง กินแต่กุ้งอย่างเดียวเด้อมื้อนี้เด้อ น้ำจิ้มอยู่ไสละบาดนี้ <laughs> บ่ต้องใส่น้ำจิ้มดอก เพราะว่าต้มกุ้งใส่น้ำปลาแล้วพี่น้อง มา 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 มาแซ่บนำกันเด้อ คุณยายทั้งหลาย ทั่วโลกทั่วประเทศไทย เฮ็ดคลิปโดนๆ สิได้เฮ็ดคลิปกินข้าวเทื่อหนึ่งพี่น้อง แซ่บคัก <laughs> ยายษรไปอันนั้น ไปกวาดเฟืองให้งัวพี่น้อง แว่นตายายษรสีนั่นหาย ได้แว่นตาตัวนี้สีดำมาใส่ มื้ออื่นเช้าจั่งสิไปหาเนาะ น้อง แกงมะแฟง ยายกรมันแกงไปขาย บักแฟงหรือบักหยัง ค่ะ ยายษรก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แซ่บของเพิ่นอยู่ กินกุ้งดีกว่า กินแบบบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พากินเหมือนไหนเราก็กินอย่างนั้นแหละ กินกับข้าวใส่มันนี่ละพี่น้อง แซ่บจ้ะแซ่บ โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง เว้าไทยกับลาวใส่กันเนาะพี่น้อง โดนๆ ได้กินพี่หนึ่งเทื่อหนึ่งพี่น้อง ว่าผิดว่าถูกขอโทษขออภัยแล้วจ้า <laughs> น้องจ๋า แซ่บหลาย ไปซดกุ้งเด้อ ซดบักแฟง แกงบักแฟง เดี๋ยวก่อนมันอยู่บ้านพี่น้อง ตาเฒ่าเพิ่นใส่อีหยังล่ะ ก็เอิ้นใส่ไส้บ่ มันถือทั้งกุ้งทั้งปลานะ เพิ่นก็ต้องไปเฮ็ด กุ้ง 1 กิโลพี่น้อง <laughs> 1 กิโล แซ่บ <laughs> มา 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 เห็นแต่น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ เพิ่นกินกันเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ยายษรกินกุ้งตัวน้อยเด้อจ้าเด้อ <laughs> บ่แพงดอกพี่น้อง โอ้ย มันหวานหวานไหมพี่น้อง หวานกรอบ ยายษรเคยอันนั้นแล้ว ตัดหัวตัดหางแล้วก็ไปดองซีอิ๊วพี่น้อง โอ้ย มันเด้งดึงเด้งดึงเลยแหม แต่ว่ายายษรบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้ ทีหลังสิเฮ็ดคลิปสิว่าดองซีอิ๊วแล้วก็เอากระเทียมใส่นะพี่น้อง สุดยอดของกุ้งเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะ กุ้งเขาจะเด้งดึงเด้งดึง ยายษรซอง สามสี่สามนี่พี่น้องเด้อ แซ่บ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ความดันเบาหวานเขาบอกบ่ให้กินพวกนี้หลาย เฒ่าแล้ว ต้องกะลำแน่เพิ่นว่า นี่ก็ไก่ <laughs> ให้กะลำแต่วันนี้ไก่ แซ่บมันเข้ากันเด้อล่ะ พี่น้องจ๋า อย่าผ่าเบื่อผ่าหน่ายยายษรยายกรเด้อจ้าเด้อ แต่ละคลิปของยายษรยายกรนี่ อุ้ย <laughs> พี่น้องจ๋า ผู้ติดตามผู้เบิ่งให้เฮานี่ โอ้ย หลายคักพี่น้อง <laughs> เท่าใดวะติ 20,000 ขึ้น <laughs> หรือ 20,000 ลง แต่ก็ซ่างมันเนาะพี่น้อง แต่หาเฮ็ดฮอดกัน บ่ต้องไปหวังเงินยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน ทำไปเล่นๆ ไป คนเฒ่าคนแก่ กินเงินเดือนคนเฒ่าดีกว่า <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บ เบิ่งแตงเพิ่น เบิ่ง มาพี่น้องจ๋า อย่าพี่น้องเบื่อพี่น้องเซ็ง กราบขอบพระคุณงามๆ จ้า ที่เข้ามาติดตามยายษรยายกรนะจ้าเด้อ ฮักสุผู้สุคน สมองสบอน ถ้าผู้ใดติดตามยายษรขอให้ร่ำให้รวย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองจ้าเด้อ แค่นี้จ้า บ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ ยายษรกินต่อจ้าเด้อ